สวัสดีครับ กลับมาเจอกันแล้วนะครับ วันนี้นะฮะของที่อยู่บนโต๊ะตรงนี้นะครับนั่นก็คือของเล่น digimon นะครับ รุ่นครบรอบ ยี่สิบ ปีทั้งของ ยู เอส เอ และก็ของ Japan ครับ เกริ่นให้เลยเผื่อสำหรับบางท่านที่เพิ่งกลับมาติดตามของเล่น digimon นะครับ ตรงนี้จะมีอะไรบ้างนะฮะ ตัวแรกสุดเลยนะครับ เริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ฮะ นั่นก็คือนี่ digimon รุ่นครบรอบ ยี่สิบ ปีสีน้ำตาลกับสีเทาตรงนี้นะครับ วางจำหน่ายช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เป็น สอง สีแรกของรุ่นครบรอบ ยี่สิบ ปีครับ ที่กลับมาให้เด็กที่ถูกเลือกอย่างพวกเราเนี่ย ได้มีโอกาสกลับมาเล่นในตอนโตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าเด็กๆหลายท่านก็อยากได้แต่อาจจะไม่ได้เล่นหรือได้เล่นนิดหน่อยกันสมัยนั้นนะครับ ปัจจุบันเราได้กลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ คือดีใจมากนะครับ นี่คือ wave แรกครับ สองสีนี้ ถัดมาในส่วนของ wave ถัดมาที่สองนะครับของ Japan ก็คือสีขาวโอเมกามอน สีดำอัลฟามอนครับ และก็สีทองซูบามอนครับ นี่คือ wave ที่สองครับ ของญี่ปุ่นออกมาทั้งหมด สอง wave ครับ ดังนั้นใครหา wave ญี่ปุ่นก็หากันดีๆนะ คราวนี้ครับ ได้มีโอกาสมาวางขายในโซนของฝั่ง ยู เอส เอ กันด้วยนะฮะ โดยแบ่งออกเป็น สอง wave ครับ wave แรกของ ยู เอส เอ ประกอบด้วยทั้งหมด สี่ สีกันเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือสีน้ำตาล สีเทา สีเหลือง แล้วก็น้ำเงินครับ ซึ่งเหลืองกับน้ำเงินเนี่ยจะเป็น สอง สีใหม่ที่ไม่เคยปรากฏใน Japan มาก่อนฮะ และหลังจากนั้นไม่นานครับ ก็มีการวางจำหน่าย wave ที่สองตามมาครับ นั่นก็คือสีม่วงใส สีน้ำเงินใส สีเหลืองใส และก็สีเขียวใสตรงนี้ครับ รวมแล้วนะฮะ ฝั่งของ Japan มี ห้า สี ในขณะที่ฝั่งของ ยู เอส เอ มีทั้งหมด แปด สีตามนี้เลยครับผม ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำสินค้าใหม่ล่าสุดของ digimon ครบรอบ ยี่สิบ ปีฝั่ง ยู เอส เอ ครับ นั่นก็คือสินค้า wave สาม ครับ เดี๋ยวขอเวลาจัดโต๊ะแป๊บเดียวครับ สักครู่นะครับ เอาละครับ ได้เวลามาแกะ เอ่อ เครื่อง digimon ครบรอบ ยี่สิบ ปีของ ยู เอส เอ wave สาม กันแล้วนะฮะ คราวนี้ขอบอกก่อนว่าสิ่งที่น่าตกใจของ wave สาม ก็คือจำนวนสีที่วางจำหน่ายใน wave ที่สาม นี้ครับ คือ wave แรก ยู เอส เอ มี สี่ สี wave สอง เพิ่มมาอีก สี่ สีเป็น แปด สีใช่ไหมครับ คือ wave สาม เนี่ยมันไม่ได้มาอีก สี่ สีครับ แต่มันมาทีเดียวถึง เจ็ด สีแบบนี้เลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนนะครับ เนี่ยขออนุญาตนับให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด กล่อง เจ็ด สีครับ คือโหดมากวางจำหน่ายทีเดียว เจ็ด สีกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันว่าทั้ง เจ็ด สีมีสีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูขออนุญาตเนื่องจากจำนวนกล่องมันค่อนข้างเยอะนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมทีละสีกันเลยนะครับ ก็เอานี้ขอเนื่องจากมันมีสีพิเศษอยู่สีหนึ่งซึ่งเพื่อนๆน่าจะทราบกันแล้ว ผมขออนุญาตเริ่มจากสีธรรมดาก่อนนะครับ สีแรกสุดครับ นั่นก็คือนี่เลยฮะ อันนี้อันนี้ดูกล่องก่อน เพราะกล่องของ ยู เอส เอ เนี่ยมันจะหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้คือเครื่อง ยู เอส เอ Wave สาม สีแรกครับ นั่นก็คือเครื่องสีขาวครับ นี่หน้าตากล่องด้านหน้านะฮะ เดี๋ยวกล่องผมโชว์รอบเดียวไปเลยนะครับ แล้วก็หน้าตากล่องด้านหลัง ก็จะเห็นว่ารูปทุกอย่างมันยังคงเดิมนะครับ ไม่ได้มีการระบุ wave อะไรกันชัดเจน ผมไม่แน่ใจว่ามันมีส่วนของ detail สีกล่องตรงไหนเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่า แต่โดยพื้นฐานแล้วหน้าตากล่องเหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้คือกล่อง wave สามครับ คราวนี้เนี่ยมาดูตัวแรกกันก็คือสีขาวครับ นี่หน้าตากล่องจะเห็นเลยว่าเป็นขาวตัดดำนะครับ เดี๋ยวมาชมตัวจริงการแกะไปด้วยกันเลยนะฮะ อันนี้เนื่องจากว่าไม่มีโอกาสอัดซ้ำนะครับ อัดได้รอบเดียวถ้าผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ มาชมสี wave สามไปด้วยกันนะฮะ ตัวแรกครับ อึ๊บ วางกล่องที่พื้นก่อน นี่ได้มาแล้ว นั่นก็คือเครื่องสีขาวครับ ตัวนี้ นี่ เอาหลบของก่อนนิดนึงนะ ของเยอะมากเลยวันนี้นะฮะ ตัวแรกครับ สีขาวแบบนี้ฮะ โฟกัสให้ นี่ body ขาวตัดดำนะครับ ค่อนข้างจะมีความสวยมาก โฟกัสให้ใกล้ๆเลยครับ อันนี้ที่ต้องเน้นทุกสีให้ เพราะผมเชื่อว่ามีหลายๆท่านกำลังอาจจะกำลังหาซื้ออยู่นะฮะ จะได้ตัดสินใจสีถูก อันนี้คือ body ขาวตัดดำนะครับ ลายอิฐเหมือนเดิม body เป็นแบบนี้ ด้านหลังครับ ด้านบน ด้านล่าง wave สามแล้วนะฮะ อันนี้คือสีขาวดำ หรือจริงๆ ถ้าในเว็บเรียกก็จะเป็นเล็บ เอ่อ เรียกขาวเฉยๆนะครับ สี white นะฮะ สีที่หนึ่งครับ นั่นก็คือสีขาวครับ นี่ไว้นี่นะฮะ ชักเยอะนะครับ พลพรรค vpet ยี่สิบ ปี ยู เอส นะฮะ มาดูสีที่สองกันครับ สีที่สองคือตัวนี้ฮะ นั่นก็คือสีส้มใสครับ นี่ ชอบเป็นคนชอบสีส้มนะฮะ อันนี้ชอบมากเลยสีส้มใส นี่หน้าตาในกล่องจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นส้ม body ใสตัดขอบเขียวแบบนี้ แล้วก็มาแกะชมกันครับ คราวนี้เนี่ยขออนุญาต วันนี้เป็นเรื่องของการ unbox นะครับ ให้ชมสีจริงของทั้ง เจ็ด สีครับ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าจะเป็นเรื่องของการปลดไข่นะฮะ เพราะไข่เอ่อเนื่องจากมีเครื่องออกมาทั้งหมด สาม wave มากกว่า Japan หนึ่ง wave นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของไข่ก็จะเป็นสิ่งที่หลายคนอยากรู้ว่าทั้ง เจ็ด สีมีไข่อะไรบ้าง อยากให้ confirm กันหน่อยเดี๋ยวเรามาชมกัน นี่คือสีของ body ส้มใสนะครับ นี่ ตัดกับเขียวนะฮะ อ่ะโฟกัสกันใกล้ๆ นี่ โอ้ยชอบฮะ สีนี้สดมาก ใครพกไปไหนเนี่ยขอบอกว่าเด่นมากเลยนะครับ นี่ส้ม ด้านล่าง นี่ฮะ สีที่สองของวันนี้ครับ wave สาม ยู เอส เอ ส้มใสครับ ไว้ตรงนี้ฮะ เอาละสีถัดไป เอาเป็นสีนี้ครับ นั่นก็คือสีม่วงครับ อันนี้จะเห็นเลยว่าไม่ใช่ body ใสครับ จะเป็นสีเครื่องม่วงนะครับ ตัดกับขอบดำปุ่มดำแบบนี้ฮึบสีที่สามแล้วนะ มีทั้งหมดเจ็ดสีนะครับ เยอะใช้ได้เลย แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าดูแล้วจากสถานการณ์ไม่ควรจะมี wave ที่สี่แล้วนะฮะ ควรจะเป็น Product อื่นๆ แล้วก็มีคนหลายๆท่านถามกันเยอะว่า เอ๊ะ แบบนี้ทาง ยู เอส จะมีโอกาสมี Pendulum ยี่สิบ ปีกับเขาไหม อันนี้เบื้องต้นเนี่ย เอ่อ เท่าที่ผมทราบเหมือนกับว่าตอน Pendulum เมื่อสมัยนู้นนะฮะ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย มันไม่ได้ออก ยู เอส ดังนั้นโอกาสที่จะมี Pendulum ในฝั่ง ยู เอส จึงค่อนข้างยากนะครับ แต่ตามข่าวลือก็คือจะกลายเป็น Digimon X แทนยังไงก็มาติดตามกันต่อไปนะครับ สีที่สามครับ นั่นก็คือม่วงใสตัวนี้ นี่ อ่ะ โฟกัส เป็นม่วงตัดดำนะครับ นี่ น่ารัก สีนี้เขาบอกว่าน่ารักมาก ด้านหลัง แบบนี้นะครับ นี่คือสีที่สามครับ โฟกัสนิดนึง วันนี้จะมีแสงเงาประหลาดกว่าปกตินิดหน่อยนะครับ ในส่วนของแสงสะท้อน เพราะอะไร เพราะเนื่องจากมันมีสีประหลาดอยู่สีหนึ่งครับ ที่ผมจำเป็นจะต้องปิดไฟห้องครับ เลยทำการเข็นโต๊ะมาในตำแหน่งประหลาดนิดนึงนะฮะ นี่สีถัดมาครับ สีที่สี่ครับ จะเป็นสีนี้นะฮะ คือสีนี้เนี่ยพอดูผ่านๆ คือผมมองดู เอ๊ะ จะส้มก็ไม่ส้ม จะชมพูก็ไม่ชมพูนะครับ ปรากฏว่าสีนี้ในตัวเว็บไซต์ครับ เรียกว่าสี Neon Red ครับ จัดเป็นสีแดงนีออนนะฮะ ดังนั้นระวังเรียกสีกันผิดนะ อืม โอเค สีที่สี่ครับ สี Neon Red ครับ ก็จะมีความจริงๆผมดูไม่ออกนะว่ามัน red ยังไงนะฮะ ดูแล้วมันออกเหมือนสีชมพูชมพูอมส้มนิดๆนะฮะ แต่ก็เขาเรียกว่า Neon Red ก็ต้องตามนั้น คือถ้าเรียก Neon Red ผมจะไปนึกถึงเครื่อง Nintendo Switch จอยสีแดงแบบนั้นมากกว่านะครับ นี่ Neon Red ครับ เป็น body นี้ตัดขาวครับ ด้านบน แล้วก็ด้านหลังครับ นี่สีที่สี่ครับ Neon Red เอาละ เราจะไปสีที่ห้ากันแล้ว นี่ครับ สีที่ห้า นี่อันนี้เขาบอกว่าเป็นสีมามาดเข้มมากเลยนะฮะ นั่นก็คือเครื่องสีดำตัดขาวครับ ขอบขาวปุ่มขาวนะฮะ มาดูของจริงกัน อันนี้เป็นสีที่ดูแมนมากนะครับ แล้วก็ขอบอกว่าถ้าไว้ที่มืดเนี่ยเดี๋ยวจะหาไม่เจอเอานะฮะ เพราะ body เนี่ยดำสนิทเลย ฮึบ อันนี้ก็กล่องเต็มพื้นเลยนะครับ <laughs> อ่ะ สีที่ห้าของวันนี้ครับ นั่นก็คือสี black ครับ ดำปีเลยแบบนี้ตัดปุ่มขาวจั๊วะนะฮะ นี่โอ้โห มีความมาดเข้มมาก ด้านบนครับ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้ คือเท่นะ ขอบอกเลยว่าสีนี้เท่มากนะครับ Black ครับ สีที่ห้า ไว้นี้แล้วกันนะ เราจะไปสีที่หกกันแล้วนะครับ นั่นก็คือสีนี้ฮะ นี่ จะคล้ายอันเดิม อันเดิมจะเป็นสีเอ่อเขียวใสตัดส้มครับ แต่อันนี้จะเป็นเขียวแป๊ดตัดชมพูนะฮะ สีนี้ตาม Official Website ที่เขาขายกันจะเรียกว่าสี Neon Green ครับ หรือว่าเขียวนีออนนั่นเองครับ นี่จะเห็นว่าเป็น body ใสตัดปุ่มชมพูขัดกับสีเก่านิดนึงนะ สีเก่ามันจะเอ่อสีเขียวมันจะออกสีโทนเข้มนะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูกับเขียวเก่า ปึ๊บ แล้วก็หยิบขึ้นมาให้ดู คือครั้งนี้จะแกะให้ดูสีนานกว่าทุกครั้งครับ เพราะจำนวนสีเครื่องมันเยอะกว่านะฮะ นี่ฮะ สี Neon Green ครับ เป็นสีใสนะฮะ body ใส เขียวจะออกเป็นเขียวสดๆหน่อย แล้วก็ตัดสีชมพูสว่างแป๊ดๆนะครับ ด้านหน้าครับ ด้านบน แล้วก็ ด้านหลังครับ โปร่งเลยแบบนี้ นี่ และสำหรับใครที่เป็นคนชอบสีเขียวนะฮะ สีเก่าคือสีนี้ครับ นั่นก็คือสีเขียวใสธรรมดา จะเห็นว่าโทนสีเนี่ย มันคนละเขียวเลยนะ เขียวเก่ามันจะเป็นเขียวเข้มครับ ตัดขอบส้ม แต่เขียวใหม่จะเป็นเขียวนีออนตัดขอบชมพูครับ นี่ฮะ นีออนกรีนครับ เอาละเราเดินทางกันมาถึงสีสุดท้ายของเครื่อง ยู เอส เอ นะครับ โห ขอบอกว่าเต็มโต๊ะมาก รุ่นครบรอบ ยี่สิบ ปีอะไรมันจะเยอะขนาดนี้นะฮะ ได้เวลากันแล้วครับ นั่นก็คือสีนี้ นี่ สีนั่นก็คือ glow in the dark ครับ หรือสีสว่างในที่มืดฮะ ส่องสว่างในที่มืดแบบนี้นะครับ แพ็กเกจกล่องไม่ต่างอะไรกันนะฮะ ต่อให้มันจะมีความสามารถพิเศษในการส่องสว่างนะครับ ตัวกล่องมองเข้าไปข้างในจะเห็นว่าเป็นสี สีขาวใสๆ อ่า ใสนิดๆนะครับ ให้รู้ว่ามันโปร่งนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัดขอบเขียวแบบนี้ฮะ นี่ ที่ตั้งใจให้เป็นขอบเขียวคงเพราะเวลามัน glow in the dark มันคงเป็นสีโทนเขียวด้วยแหละนะครับ มันจะได้ดูเข้ากัน เราเดินทางมาถึงสีสุดท้ายของวันนี้แล้ว อืม นี่ครับ ถือว่าเป็นสีพิเศษจริงๆในรอบของ wave สามเลยนะครับ นั่นก็คือสี glow in the dark ครับ เป็นสีที่ส่องสว่างในที่มืดนะฮะ body แบบนี้ก็จะไปนึกถึง Digivice สมัยก่อน ที่มันมีรุ่นแบบว่า glow in the dark ทุกวันนี้เหลืองเลยนะฮะ เครื่องแบบนี้นะครับ นี่ glow in the dark เหมือนกันเวลาปิดไฟห้องเนี่ย สว่างจ้าขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ vpet Digimon ครบรอบ ยี่สิบ ปี glow in the dark ครับ เผื่อใครสนใจนะฮะ เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดูครับด้านบน แล้วก็ด้านหลังแบบนี้ครับ นี่มันจะโปร่งๆนิดนึงนะ แล้วก็กลับมาด้านหน้าครับ เอาละพร้อมกันหรือยังนะฮะ เดี๋ยวอาจจะตัดคลิปแปลกๆนิดนึง เพราะตั้งใจที่จะปิดไฟให้เพื่อนๆได้ชมความเป็น glow in the dark ของเขานะครับ อ่ะ เดี๋ยวอาจจะมีการเร่งคลิปนิดหน่อยชนบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะต้องลุกถอดหูฟังไปปิดไฟกันเลยทีเดียวสักครู่นะครับ เอาละครับ เห็นกันหรือเปล่า อันนี้คือผมปิดไฟห้องแล้วนะฮะ ก็จะอันนี้มันถ่ายในที่มืดคงจะลำบากนะครับ ก็คืออยากให้ชมว่ามันเป็น glow in the dark จะเห็นว่าสีอื่นบนโต๊ะมันหายไปหมดแล้วนะครับ ส่วนตัว glow in the dark เนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันส่องสว่างขึ้นมา ด้านอื่นเนี่ยอาจจะแสงไม่พอในส่วนของการโดนแสงนะครับ มันก็คืออาจจะไม่สว่างเท่าด้านหน้าหรือเปล่า หรือด้านหลังมันไม่สว่างก็ไม่รู้นะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยมันก็ดูมีแสงนิดนึงนะ นี่ด้านหน้าครับจะเห็นเลยว่ามันสว่างแบบนี้ครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้านหลังมันสว่างกว่านี้หรือเปล่า นี่ ใครเล่นแล้วที่โดนแสงด้านหลังบอกทีนะครับ เพราะ เพราะตัวนี้มันเพิ่งแกะมาจากกล่องนะฮะ มันก็เลยดู ดูโดนแสงเฉพาะด้านหน้าครับ นี่คือ glow in the dark ครับ นี่ ขออนุญาตเปิดไฟสักครู่ครับ เอาละครับ ผมกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการเปิดไฟห้องนะครับ นั่นก็คือสีสุดท้ายที่ได้โชว์ไปเมื่อกี้คือสี glow in the dark ครับ คือดูจากด้านหลังเนี่ยมันน่าจะวัสดุเดียวกันนั่นแหละนะฮะ เพียงแต่ว่าเวลามันอยู่ในกล่องเนี่ยมันโดนแสงแต่ด้านหน้า ผมก็เลยเข้าใจว่ามันสว่างแต่ด้านหน้าเมื่อกี้นะครับ ดังนั้นถ้าปิดไฟจากด้านหลังแล้ว มันก็ควรจะสว่างเหมือนกันนะฮะ ด้วยตัววัสดุนะครับ ยังไงใครสนใจรุ่น Glow in the Dark ก็อาจจะลองลองดูเอาด้านหลังไปรับแสงด้วยนะ มันจะได้สว่างทั้งสองด้านกระมังนะฮะ <laughs> ก็คงไม่มีโอกาสลองแล้วล่ะ เพราะวันนี้ก็แกะครบเป็นที่เรียบร้อยทั้งเจ็ดสีแล้วครับ แล้วก็ถ้าจะลองด้านหลังคงต้องขออนุญาตเปิดทิ้งไว้อีกนะฮะ ซึ่งอาจจะทำให้เพื่อนๆเสียเวลาไปกว่านี้นะครับ ก็รวมกันแล้วนะฮะ ตอนนี้เครื่อง vpet รุ่นครบรอบ ยี่สิบ ปี รวมทั้งทุก wave ของทั้งโซน ยู เอส แล้วก็ Japan เออถูก ยู เอส แล้วก็ Japan นะครับ จะมีทั้งหมดกี่สีเอ่ย แถวบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะฮะ แถวล่างอีก ห้า เป็น สิบเอ็ด ครับ และอันนี้มาใหม่อีก เจ็ด เป็นทั้งหมด สิบแปด สีครับ สิบแปด เครื่องที่อยู่ตรงนี้นะครับ กับเครื่องเล่น vpet รุ่นครบรอบ ยี่สิบ ปีของทั้งสองโซนนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะ ที่จะมีออกเครื่องเล่น vpet ยี่สิบ ปีนะฮะ แล้วก็ขอให้กระโดดไปรุ่นอื่นบ้าง เพราะผมเชื่อว่ามีหลายๆท่านอยากเล่นเครื่องที่เป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ ในส่วนของโซน ยู เอส เอ เนี่ย กับเครื่องรุ่นอื่น เช่นอาจจะเป็น Pendulum หรือ Digimon X นะครับ ยังไงก็ไปลุ้นกันต่อไปนะฮะ ส่วนโอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาไขปริศนาว่าไข่ทั้งเจ็ดสีของ ยู เอส เอ Wave สาม นะครับ ได้ไข่ Exclusive ตัวอะไรบ้างในสีไหนนะครับ เดี๋ยวไว้กลับมาติดตามชมกันอีกทีนึงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ผมอาจจะตะกุกตะกักไปตอนปรับปิดไฟไปบ้างต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ